อ่า ตอนนี้มาต่อกันที่ข้อหกค่ะ ข้อหก อันนี้จะเป็นแนวแบบว่า แบบว่าต่างกันที่หมวดหมู่ค่ะ มาดูความหมายกัน ข้อแรก ข้อ A ladle ladle เนี่ย มันมีความหมายอยู่ในหมวดหมู่เดียวกับคำว่า fork และ mortar ค่ะ ladle นี้มันมีความหมายว่า ทัพพีค่ะ ทัพพี ที่น้องใช้ตักข้าวค่ะ นั่นแหละ fork คงต้องมีใครรู้จักมาบ้างแหละ fork นี่ก็คือไอ้ที่น้องใช้จิ้มกินข้าว ก็คือส้อมนั่นเอง mortar mortar นี่ก็เหมือนกันค่ะ ของใช้ในครัว ครกค่ะ ครก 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 ของขาดไม่ได้ของเมืองไทยเลยเนาะ ส่วน lumber ข้อนี้คำตอบ ตอบข้อ D เพราะว่า lumber เนี่ย ความหมายมันก็คือ มันจะเป็นท่อนไม้ที่ถูกตัดไว้เป็นท่อนน่ะ ตัดไว้เป็นท่อน อาจจะเป็นเอาไว้ทำเป็นฟืนหรืออะไรพวกนี้ค่ะ อืม เรียกว่า lumber ข้อต่อไป อ่า deny accept decline แล้วก็ refuse อันนี้ ข้อนี้ตอบ accept ค่ะ ข้อ B เพราะว่าคำว่า accept เนี่ย มันจะแปลว่า เอ่อ ยกเว้น เช่น เช่นคำว่า เอ่อ เดี๋ยวนะ All students except คนที่ชื่อว่า จอห์น อ่ะ ก็แปลว่า นักเรียนทุกคนยกเว้น จอห์น ค่ะ กลับมานี่ ชึบ ต่อไป ข้ออื่นเนี่ย deny decline แล้วก็ refuse refuse หลายคนอาจจะเคยเห็นมาบ้างแหละ แปลว่า ปฏิเสธ ค่ะ สองคำนี้ก็เหมือนกัน ปฏิเสธ อ่าคำนี้คำว่า mortally ข้อนี้ไม่เกี่ยวค่ะ ตอบข้อ A เพราะว่านี่ for good eternity endlessness คำว่า for good เนี่ย อย่าแปลตรงตัวไปนะ for good อะไร เพื่อดีไม่ใช่แล้ว ก็แย่ไป มันแปลว่า มันมีความหมายเดียวกับ forever ค่ะ forever อ่ะ เคยเห็นใช่ไหม ไม่เคยเห็นก็แปลว่า ตลอดกาล หรือนิรันดร์ค่ะ อ่า eternity ก็แปลว่านิรันดร์ endlessness อ่ะ แปลทีละนิด end แปลว่าอะไร จบ less แปลว่า ไม่จบ เติม ness ไปก็เป็นความไม่จบ ก็คือ ความไม่สิ้นสุดนั่นเอง ก็ตลอดกาลเหมือนกันค่ะ mortally เนี่ยไม่เกี่ยวเลย ก็คือมันประมาณว่าคำว่า mortally จะเห็นแบบว่าอะไรนะ mortally wound ก็คือคำนี้ mortally wound ก็คือ wound แปลว่าแผล mortally เสริมเข้าไปแปลว่า แผลที่ถึงตายได้ค่ะ mortal แปลว่า ตาย ส่วนคำว่า immortal แปลว่า เท่ากับอมตะ เพราะว่ามันไม่ตาย นั่นแหละ ข้อที่เก้า ข้อนี้ defenseless fatal hazardous แล้วก็ deadly อ่ะ ข้อนี้ทุกคนรู้เนาะ deadly dead ตาย ly เติมเข้าไปก็ทำให้กลายเป็น adjective ก็เป็นว่าถึงตายได้ก็คืออันตรายนั่นเอง อันตราย fatal เรารู้จักหนังไหม ชื่อว่า Fatal Weapons ไม่รู้จักหรอกหนังมันเก่าแล้ว ทีนี้ Fatal Weapon แปลว่าอาวุธที่อันตรายนะเพราะว่า fatal แปลว่าอันตรายค่ะ hazardous ก็เหมือนกัน อันตรายคำว่า hazard เนี่ย ก็อาจจะเคยเห็นเหมือนกันนะ แบบพวกอะไรนะ เวลาเล่นเกม bio hazard เนี่ย ก็คือพื้นที่ที่มันอันตรายทางชีวภาพอะก็คือพวกปนเปื้อนรังสีอะไรพวกนี้เรียกว่า biohazard อ่า ส่วนคำนี้คำตอบ ตอบข้อ A เพราะว่า defenseless defense น่ะคำนี้แปลว่า ป้องกัน นึกภาพน้อง อ่ะ คนไหนเล่นเกมอีกแล้ว พี่เล่นเกมเยอะพี่จำได้ รู้จัก def เปล่า ที่เวลาไปอัพแล้วมันจะอึดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มาจากคำนี้ค่ะ การป้องกัน พอนี้ป้องกันเติม less ลงไปแปลว่าไร้ แปลว่า ไร้การป้องกัน ค่ะ มันไม่เกี่ยวอะไรกับ เอ สาม ข้อนี้ ข้อนี้มันแปลว่าอันตรายหมด เหลือข้อนี้ไร้การป้องกัน เหมือนจะเกี่ยวแต่มันไม่เกี่ยว อ่ะ ข้อสิบ ข้อสุดท้ายแล้ว มา ข้อนี้เลย Independence รู้จักเป้า ที่ว่าวันที่ สี่ กรกฎาคม fourth of July ของอเมริกาที่มันจะเรียกว่า Independence Day เนี่ย ก็คือวันประกาศอิสรภาพ ฉะนั้น Independence แปลว่า นั่นแหละ อิสรภาพ มันมาจากคำว่า depend เนี่ย depend depend แปลว่า พึ่ง พิง หรือขึ้นกับอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นกับ depend on เนี่ย depend on something ก็คือขึ้นอยู่กับบางสิ่ง เติม in เข้าไป ก็เป็นความหมายตรงข้าม ก็แปลว่าไม่พึ่ง ไม่ขึ้นกับอะไร เติม ence ให้กลายเป็น noun ก็จะได้ว่า independence อ่ะ ทีนี้ข้อต่อไป liberty liberty อันนี้ก็เหมือนกันที่อเมริกา อเมริกาอีกแล้วไอสัญลักษณ์ของนิวยอร์กทุกคนรู้เนาะ เทพีเสรีภาพ มันจะตั้งเทพีเสรีภาพเนี่ย มันจะเรียกว่าอะไรเอ่ย ใครรู้มั่ง เดี๋ยวนะ มันจะเรียกว่า Statue of Liberty Statue แปลว่า รูปปั้น รูปปั้น แต่เพราะว่ามันเป็นรูปปั้นเป็นผู้หญิงไง คนไทยเลยตั้งชื่อว่าเป็นเทพี of แห่ง Liberty เสรีภาพ นั่นเอง พอเป็นเสรีภาพแล้วก็ความหมายเดียวกันนะ เสรีภาพ กับอิสรภาพมันไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก freedom นะทุกคนโหยหา แน่นอน ก็อิสรภาพเสรีภาพเหมือนกันค่ะ ส่วนคำนี้ imprison นี่คือคำตอบ ข้อข้อ C นี่ทำไมหรอ บางคนดู อ๋อ prison คุก เนี่ย เติม im เข้าไปแสดงว่าไม่คุก แสดงว่าไม่ได้อยู่ในคุก เป็นอิสระนั่นเอง ไม่ใช่ค่ะ จริงๆแล้วคำว่า im เนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคำตรงข้ามเสมอไป บางทีก็เป็นการให้เห็นว่าเข้าไปอยู่ข้างในก็คือ ตอนนี้ถูกจับไปขังคุกนั่นเอง imprison คือ ถูกขัง นั่นเอง อ่า หมดแล้ว ตอนนี้พี่มีแค่สิบข้อเท่านี้แหละ น้องๆก็โจทย์แบบนี้มีเยอะแยะนะ หาได้ทั่วไปค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้น้องฝึกเยอะๆนะ แล้วก็จะได้เองค่ะ